เพลงสยามีสพลาโทที่คุณผู้ชมได้รับฟังอยู่นี้ นับเป็นบทเพลงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวสยาม โดยบรรเลงจากกระบอกเสียงไขขี้ผึ้งสีดำ ซึ่งบรรยายภาพถึงการเดินแถวของขบวนทหารไทย ที่นักประพันธ์เพลงชาวเยอรมันได้ประพันธ์และบรรเลงถวายเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศเยอรมันในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก ค่ะ สำหรับแรกเริ่มของการบันทึกเสียงนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ โทมัส อัลวา เอดิสัน ได้คิดค้นเครื่องเล่นกระบอกเสียงแผ่นดีบุกขึ้นจนเป็นผลสำเร็จ และจากนั้นก็มีการพัฒนามาเป็นเครื่องเล่นกระบอกเสียงไขขี้ผึ้ง ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นที่มีการนำเครื่องเล่นกระบอกเสียงเข้ามาในประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับการบันทึกเสียงในสยามนะจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นในยุครัชกาลที่ห้านะครับในยุคนั้นเนี่ยมีการนำเข้ากระบอกเสียงมาแล้วเป็นกระบอกไข่ผึ้งนะฝรั่งเราเรียกว่า wax cylinder นะซึ่งมีลักษณะเป็นสีงาช้างนะแล้วก็มีการอัดเพลงฉ่อยเพลงเป๋นะกาญจนานาคพันธ์เคยเขียนไว้ในหนังสือไว้ว่าตอนที่แกเป็นเด็กเหมือนกันอายุไล่ไล่ไล่กับตองเอ็กชวนเนี่ยนะได้เห็นที่บ้านแกเนี่ยมีการใช้กระบอกไข่ผึ้งนะมีการเปิดเพลงแล้วก็ใช้ลำโพงใหญ่เต็มฝาบ้านเลยนะแล้วก็ดังข้ามคลองเลยก็ใช้กระบอกเสียงนี่เหมือนกันเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่ชี้ว่าประเทศไทยเรามีไข่ผึ้งเข้ามาตั้งแต่กรุงสยามแล้วนะครับ
นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ที่ชาวสยามได้รู้จักกับเครื่องเล่นกระบอกเสียงและหีบเสียงแล้ว แต่เนื่องจากคุณสมบัติของกระบอกเสียงไขขี้ผึ้งมีข้อเสียในการเก็บรักษา ขณะนั้นบริษัทแกลมโมโฟนจำกัดผู้คิดค้นแผ่นเสียงรายแรก ได้ส่งวิศวกรเดินทางเข้ามาบันทึกเสียงอย่างประเทศสยาม โดยแผ่นเสียงหน้าตราแรก คือตรา Angel Trademark หรือตราเทวดามีปีก แล้วหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาไปอีกหลายหน้าตราค่ะ
สยามซูเป็นตุ๊กตาที่มีเอกลักษณ์ที่แปลกนะก็คือเป็นตุ๊กตาที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแล้วเล่นบนเครื่องเล่นจานเสียงนะเราเรียกว่ากราโฟโฟนนะเป็นเป็นเครื่องเล่นจานเสียงของโคลัมเบียนะแล้วก็สามารถที่จะเต้นเมื่อเปิดแผ่นเสียงไปได้ด้วยนะเกิดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ห้าขณะที่ทูตานุทูตของทางอเมริกานะเดินทางเข้ามาแล้วก็มาเข้าเฝ้าเสด็จพ่อนะแล้วก็ได้เห็นนางรำจึงจดจำท่ารำของนางรำไทยเนี่ยไปสร้างเป็นตุ๊กตาสยามซู
เรื่องราวของการบันทึกเสียงยังคงมีการพัฒนาต่อไปอย่างไม่จบสิ้นนะคะ จุดเริ่มต้นจากการบันทึกเสียงจึงถือได้ว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์อีกมุมหนึ่งที่บอกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในอดีตได้อย่างทรงคุณค่าทีเดียวค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท.